JVC หายไปไหน ในช่วงยุคต้นปี 2000 นะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์ JVC พอสมควรกันเลย โดย JVC เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า Victor Company of Japan JVC ครับเป็นแบรนด์ที่ผลิตทีวีแล้วก็จัดจำหน่ายทีวีแบรนด์แรกของญี่ปุ่น แล้วก็รวมถึงเป็นแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดังของญี่ปุ่น แล้วก็คิดค้นระบบภาพ VHS ที่ถูกใช้ในช่วงยุค 2000 ต้นๆด้วยนะครับ แต่ว่าภายหลังปี 2008 เนี่ย บริษัท Kenwood นะครับได้ take over JVC จากบริษัทมาซูชิตะมา แล้วก็ได้เริ่มทำการเปลี่ยนแปลงบริษัทนะครับ เนื่องจากว่าเกิดปัญหาที่ว่ามีคู่แข่งในตลาดทีวีจำนวนมากๆเนี่ยแล้วก็ทำราคาให้ดีกว่าเลยทำให้ JVC นะครับต้องมีการที่จะปรับโครงสร้างรวมถึงการปิดฐานการผลิตนะครับ ซึ่งในปี 2008 นั่นแหละ JVC ได้ปิดฐานการผลิตในสกอตแลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นเพราะนั่นก็ทำให้ JVC เนี่ยเหลือฐานการผลิตที่เดียวก็คือในประเทศไทยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีคู่แข่งเยอะมากๆ แล้วก็ทำราคาให้ดีกว่านะครับ JVC ก็เลยต้องปิดฐานการผลิตที่ไทยในปี 2022 ครับ เนื่องจากภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับนี่เป็นการปิดฉาก JVC ในไทยอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคำตอบที่ว่าแบรนด์ JVC หายไปไหนในตลาดของประเทศไทย แล้วก็อาจจะรวมถึงตลาดโลกด้วยก็ว่าได้นะครับ